สวัสดีค่ะลูกค้าขึ้นพ่วงกันจ้าช่วงเย็นนะคะคันนี้ลูกค้าซื้อพ่วงพร้อมติดตั้งนะคะพ่วงของแม่ค้านะคะถ้าเอาพ่วงเปล่าแบบนี้จะอยู่ที่ 3,600 นะคะลูกค้า 3,600 นี่ลูกค้าได้อะไรบ้างใช่ไหมคะ 3,600 นี่ได้โช้ค2ตัวนะคะโช้คใหม่นะคะ ล้อซี่ลวดขึ้นใหม่นะคะ ยางนอกยางในใหม่นะคะ พ่วงขนาด 65 นะคะลูกค้าพื้นที่ใช้งาน 65 นะคะ ใครสนใจอยากได้แบบนี้ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะแม่ค้ามีบริการส่งและติดตั้งให้ถึงหน้าบ้านนะคะลูกค้า หน้าร้านอยู่ที่บ้านโนนคำตำบลหนองแวงอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะซื้อขายช่วงนี้ลูกค้าระวังมิจฉาชีพนะคะ ร้านแม่ค้าขายจริงส่งจริงนะคะลูกค้า มาดู งาน ได้ที่หน้าร้านนะคะ หรือสั่งทำได้นะคะ